สวัสดียามเช้าครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้อยู่จังหวัดชลบุรีนะครับ เมื่อวานอยู่ สมุทรสาครวันนี้มาจังหวัดชลบุรีมาว่าความ ช่วงนี้ก็ลำบากหน่อยต้องมาขึ้นศาลทุกวันเลยนะครับ เนื่องจากว่า นะมาเป็นพี่เลี้ยงให้ทนายน้องๆนะครับ ในการว่าความ นะครับ มาเป็นเทรนเนอร์ การว่าความก็ต้องมีพี่เลี้ยงนะครับ คนที่มีประสบการณ์มาก ก็ลูกความก็จะได้ประโยชน์มาก คนที่มีประสบการณ์น้อย ลูกความก็จะได้ประโยชน์จากการว่าความน้อยกว่านะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าจ้างว่าความเนี่ยก็เรื่องความอาวุโสนี่ก็จะมีผลต่อการกำหนดราคาค่าจ้าง คดีสำคัญสำคัญก็ส่วนใหญ่ก็ทนายแก่ๆรุ่นผมทั้งนั้นนะครับ ก็จะมีความเขี้ยว นะ มากกว่า นะครับ ความเขี้ยวประสบการณ์เนี่ยจะมากกว่า การวิเคราะห์การอะไรต่างๆ ก็จะเยอะกว่า นะส่วนทนายเด็กๆนั้น นะประสบการณ์ก็น้อยก็ต้องใช้เวลา นะแต่ทนายเด็กๆ บางคนก็เก่งกว่าทนายแก่ก็มี นะครับนะหมายถึงว่ากรณียกเว้นพิเศษนะฮะแต่ถ้าโดยทั่วไปแล้วเรื่อง ประสบการณ์เนี่ยมีความสำคัญมากในอาชีพทนาย เพราะมันมีเรื่องเหลี่ยมครูต่างๆ ในการว่าความอันนี้ก็ให้ความรู้เบื้องต้นทางด้านกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องทนายความให้ฟัง นะครับ โดยเฉพาะคดีอาญานั้น นะความเขี้ยวสำคัญที่สุด การหาพยานหลักฐานการถามค้านสำคัญ เอาละครับ วันนี้สั้นๆนะครับ ระหว่างเดินทางไปศาล นะครับนะก็ให้ความรู้อะไรเอาข่าวมาเล่าหน่อย เรื่องแรกก็คือเรื่องที่นายกเมื่อวานนี้ก็ เข้าประชุมสภาแล้วก็เสร็จแล้วก็ไงโดนฝ่ายค้าน โจมตีเยอะบางคนก็บอกโดนด่านะครับ นะนายกก็สวนกลับไปกลับมาอะไรก็สสฝ่ายค้านก็เยอะแยะ พี่น้องคงได้ติดตามนะ ผมก็ดูคร่าวๆครับ นะครับเห็น มีอยู่คำหนึ่งที่น่าสนใจบอกนายกบอกว่า ผมทนได้ จะด่าจะดูแคลนจะเสียดสียังไง ผมก็ทนได้ ไม่ลาออกจากตำแหน่งก็คงอยู่ต่อไปแล้วครับ นะครับพลเอกประยุทธ์อยู่ไปแล้วครับ ให้ตายคาตำแหน่งกันไปเลย นายกบอกไม่ว่าใครจะมาด่าจะดูแคลนจะเหยียดหยาม เสียดสีใส่ร้ายยังไงก็นายกก็จะทำงานต่อไป ต้องเดินต่อไปเพื่อประเทศชาติ <laughs> คือสรุปง่ายๆนะใครจะไล่ยังไงก็ฉันไม่ไปแล้ว นะข้าไม่ไปแล้วข้าอยู่ไปเรื่อย ทนได้สีทนได้ นะเพราะว่านายกเนี่ยทนได้เป็นนายทอทหารอดทน ส่วนบางคนเขาจะมองเรื่องความอดทนเป็นอะไรก็แล้วแต่ นะครับ แต่ว่านายกบอกทนได้ครับ ไม่มีปัญหาจะด่ายังไงก็ได้ผมไม่ลาออกหรอกนะเพราะฉะนั้น 19 กันยา นะชุมนุมใหญ่ที่ อนุสาวรีย์ก็ไม่ออกครับอยู่ไปอยู่นะใครจะชุมนุมไล่ก็ไล่ไป นะครับ นายกไม่ว่าไม่ห้ามหรอกแต่เมื่อเช้ามีข่าวบอกอะไรเด็กอายุ17ปี นะโดนตำรวจออกหมายเรียก ไปรับทราบข้อกล่าวหาเกี่ยวกับเรื่องการชุมนุมชู3นิ้ว นะครับตำรวจโรงพักแห่งหนึ่งนะฮะก็คงจะทราบโรงพักไหน นะเด็กอายุ17โดนหมายเรียกไหนบอกนายกบอกชุมนุมได้อะอ้าวแล้วท่านนี่ทำไมไปโดนหมายเรียกเด็กอายุ17ก็ฝากนายกดูด้วยนะ ไอ้ที่ท่านพูดกับไอ้ที่ ตำรวจทำเนี่ย ทำไมมันไม่เหมือนกันนะนักศึกษานักเรียนเขาก็บอกว่าหยุดคุกคามประชาชน คำว่าหยุดคุกคามประชาชนก็คือหยุดในการที่จะออกหมายเรียกตำรวจมารับทราบเรียก นักเรียนมารับทราบข้อกล่าวหาเด็ก17นี่มันยังเป็นเยาวชนอยู่เลยนะ จะเรียกมาทำไมครับ นะมารับทราบข้อกล่าวหาหรือเรียกมาข่มขู่หรืออะไรต่างๆนะสมัยนี้เด็กมันก็ไม่กลัวติดคุกแล้ว นะเพราะว่าถ้าไม่ทำอะไรก็เด็กๆเขาบอกว่าอยู่อย่างทาสนะ สู้เป็นไทยถอยเป็นทาสนะเขาก็ไม่ยอมถอยกันแล้วไม่มีใครกลัวติดคุกกันแล้ว นะแต่ผมเองก็ไม่ได้สนับสนุนอะไรนะครับผมสนับสนุนการต่อสู้ภายใต้รัฐธรรมนูญแค่นั้นเอง ฝากด้วยนะครับเรื่องการออกหมายเรียก เด็กอายุ17ปีสมควรหรือไม่ นะไหนบอกว่าชุมนุมได้ไงล่ะ นายกบอกชุมนุมได้ อ้าวทำไมตำรวจออกหมายเรียกล่ะ <laughs> เอ๊ะยังไงล่ะเนี่ย นะ เล่นละครกันหรือเปล่านะครับเหมือนกับคดีนายบอสครับ นายกสั่งอาจารย์วิชาสอบสวนมาพอสอบสวนมาเรียบร้อย รู้แล้วว่าตำรวจชั้นผู้ใหญ่อัยการชั้นผู้ใหญ่ นะใครบ้าง นะที่ทุจริต ช่วยเหลือนายบอส สุดท้ายอาจารย์วิชาส่งชื่อให้นายกนายกบอกว่าอะไรนะครับไม่อยากก้าวล่วงกระบวนการยุติธรรมสรุปแล้วก็ไม่มีการเปิดเผยชื่อแล้วก็ปล่อยไปเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมยังไงนะครับ ความจริงนายกก็น่าจะดำเนินการนะครับ นะจอดในนี้ก็ได้เนี่ย นะครับ นายกก็น่าจะเปิดเผยชื่อนะครับ แต่นายกกลับบอกว่าปล่อยไปตามกระบวนการยุติธรรมสังคมนักข่าวหลายคนเขาบอกว่ามวยล้มต้มคนดูหรือเปล่านายกไม่เอาจริงหรือเปล่า นะครับไม่เอาจริงหรือเปล่าครับ ให้อาจารย์วิชาสอบสวนมาได้ข้อมูลแล้วรู้แล้วว่าพลตำรวจเอกคือใครอัยการคือใครนะไหนบอกจะเปิดเผยชื่อครับ ไม่เห็นเปิดเผยชื่อเลยครับ ฝากท่านนายกเลยนะเอาจริงเอาจังหน่อยนะ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่า มวยล้มต้มคนดูแถลงข่าวอย่างเดียวถึงเวลา นะปล่อยผ่านอีกเรื่องหนึ่งคดีของ เอปารีนาอันนี้ก็ต้องชื่นชมปปชนะครับ ที่ได้มีการออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาหลังจากไต่สวนแล้วคดีมีมูลเรื่องบุกรุกป่าเรื่องผิดจริยธรรม นะครับเรื่องยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินเท็จ นะครับก็ดีนะครับตามกันต่อไปนะครับปปชเรียกมา รับทราบข้อกล่าวหาแล้วเมื่อไหร่จะส่งอัยการจะขาดอายุความซะก่อนหรือเปล่าเห็นเอ๋ไปออกทีวีบอกว่า นะไม่ผิด นะมีชาวบ้านอยู่ในลักษณะแบบนี้เยอะแยะไม่ผิดกฎหมาย นะก็ดูกันต่อไปว่ามันจะผิดไม่ผิดนะครับก็ดูกันต่อไปนะครับว่าเอ๋ จะไปศาลได้หรือไม่หรือว่าจบแค่อัยการเหมือนกับคดีนายบอส <laughs> สังคมก็เริ่มหวั่นไหวเริ่มไม่ค่อยเชื่อว่าความยุติธรรมในประเทศไทยจะมี นะครับถึงแม้เอ๋จะบอกไม่เกี่ยวกับพรรคไม่เกี่ยวกับนายกไม่เกี่ยวกับลุงป้อม นะเป็นเรื่องระหว่างเอ๋กับปปช.ก็ว่ากันไปนะแต่ทุกวันนี้เอ๋ยังคงเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับให้ความเป็นธรรมกับเธอหน่อย นะครับแต่ก็อยากให้คดีของเธอไปสู่ศาลนะสมัยนี้มีเส้นมีเงิน มีพวกมีอะไรต่างๆคดีไม่ถึงศาลครับจบโรงพักไม่จบโรงพักก็จบอัยการ นะมีตำรวจบางคนอัยการบางคนทนายความบางคน รวมหัวกัน ทำให้ผลคดีเปลี่ยนแปลงไปดำก็เป็นขาวผิดก็กลายเป็นถูกไปเนี่ยบ้านเมืองมันจะเป็นลุกเป็นไฟก็เพราะเงี้ยเขาก็ต้องชู3นิ้วกัน เรื่องต่อไปก็เรื่องลุงพลครับก็เริ่มมีคนออกมาแบนแล้วครับ ด่าสำนักข่าว นะครับที่ไม่มีจรรยาบรรณนำเสนอข่าวไร้จรรยาบรรณ นะเอาแต่เรตติ้ง ปั่นข่าวลุงพลซึ่งยังไม่รู้เลยว่าเป็นผู้บริสุทธิ์หรือเป็นผู้ต้องหาหรืออะไรปั่นจนดังครับ นะครับจนไม่นำเสนอข่าวอื่นเลยข่าวที่เกี่ยวกับปากท้องการประชุมสภาอะไรต่างๆก็ไม่นำเสนอเลยนำเสนอแต่เรื่องลุงพลไร้สาระก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนช่วยกันแบนสถานีโทรทัศน์พวกนี้ เพราะมันไม่มีประโยชน์กับประชาชนเป็นการมอมเมาประชาชนเอาเรื่องที่ไม่เป็นสาระ นะมานำเสนอ เรื่องต่อไปเมื่อวานนี้ก็มิ่งขวัญก็โดนนายกประยุทธ์ แซวซะเสียผู้เสียคนเหมือนกันนะบอกว่ามาขอเป็นรองนายกรัฐมนตรีนายกประยุทธ์บอกว่าตำแหน่งผมเต็ม เอาไว้รอสมัยหน้าแล้วกันนะคราวหน้านะก็หน้าแหกอยู่มิ่งขวัญโดนด่าเข้าไปโดนนายกสวนกลับมิ่งขวัญบอกว่า นะยังไงไงผมก็ไม่ไปก็ขอให้มันจริงนะครับ ไอ้คนที่มาอภิปรายกันในสภาแล้วต่อหน้าอย่างลับหลังนี่ก็ระวังนะครับมิ่งขวัญนะครับ นะถ้าไม่ใช่เรื่องจริงผมว่าคนอย่างพลเอกประยุทธ์ไม่น่ากล้าพูดกลางสภาแสดงว่าคุณมิ่งขวัญน่าจะเคยขอตำแหน่งรองนายก ประยุทธ์ถึงตอกหน้าสงายเลยเมื่อวานนี้ นะครับบอกว่าเนี่ยก็เคยมาขอรับแต่แล้วก็ผมไม่ให้ตำแหน่ง นะให้รอสมัยหน้าคราวหน้าแล้วกันนะครับนะพลเอกประยุทธ์นานๆพูดทีแต่ต่อยหนักครับ นะก็ดูกันต่อไปปัญหาเศรษฐกิจปัญหาโควิดนะครับปัญหาต่างๆเนี่ยพลเอกประยุทธ์จะแก้ได้ไหมติดตามกันต่อไป นะครับผมก็จะคอยดูนะครับว่าปัญหาต่างๆนี้พลเอกประยุทธ์จะแก้ได้หรือไม่อย่างไรนะครับนะอีกเรื่องหนึ่งดูข่าวเมื่อเช้าตำรวจคณะยาวรองสารวัตรสืบสวนฆ่าตัวตายเนื่องจากมีโรคประจำตัวอันนี้ก็น่าสงสารนะใครเครียดนะ ใครมีญาติพี่น้องที่เครียดโดยเฉพาะเป็นตำรวจเป็นอะไรแล้วแต่เนี่ยดูแลบ้างนะครับ จะฆ่าตัวตายกันหมดแล้วเนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาว่ามา เนตรนาคสุขรองอัยการสูงสุด เกษียณเรียบร้อยแล้วไม่ใช่นะอายุ ขอลาออกไม่ได้ลาออกนั่งอัยการอาวุโสต่อ นะครับเนตรนาคสุขนะครับคนที่ออกคำสั่งไม่ฟ้องในบอสกันนะครับก็ยังรับราชการได้ต่อไป <laughs> นะผิดถูกไม่รู้อะแต่สังคมก็ตั้งคำถามไว้ที่เนตร นะนายเนตรเนี่ยอัยการผู้ใหญ่เนี่ย นะสั่งออกคำสั่งไม่ฟ้องเนี่ยไม่มีความผิดอะไรเลยหรือนะครับก็ว่ากันไปฮะ นะส่วนนายปรเมศหรืออาจารย์ปรเมศก็เห็นได้ที่โดนข้อหาเมาแล้วขับตำรวจสั่งฟ้องนะก็ยังได้รับการเลื่อนครับ เลื่อนขั้นไปครับเป็นผู้ตรวจอัยการอันนี้ก็เหมือนกันครับบางคนก็บอกมีมลทินแต่อัยการปรเมศก็ยังได้เลื่อนเป็นผู้ตรวจดีนะกันนะครับอัยการเขาบอกว่าไปได้ส่วนเรื่องเมาแล้วขับก็เป็นเรื่องส่วนตัวก็ต้องไปว่ากันต่อไป <laughs> ดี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  นะส่วนพรรคเพื่อไทยครับสุทินคลังแสงครับประธานวิปฝ่ายค้านบอกว่านายกลาออกเถอะ นะครับนะถือเป็นการเสียสละในเมื่อมันไปไม่ไหวแล้วก็ลาออกเถอะนายกนะจะออกไหมไม่ออกละมั้ง นะครับ มีอะไรที่น่าสนใจครับ นะก็หลักๆก็คงจะมีแค่นี้นะครับนะ FC จังหวัดชลบุรีนะครับใครจะมาเยี่ยมอาจารย์เดชาอยู่ที่นี่2 วันนะที่ศาลจังหวัดชลบุรีนะตรงศาลากลางเนี่ยมาแล้วมาเยี่ยมทักทายกันได้นะครับอย่าลืมนะครับเมื่อวานนี้โอ้โหมีคนมาทักทาย ที่ร้านอะไรครัว ตีเล็กแถวพญาสัจจาเนี่ยทั้งร้าน FC ทนายคลายทุกข์หมดตั้งแต่เจ้าของร้านนักร้องเด็กเสิร์ฟแขกทั้งหมด FC ขอบคุณมากที่มาดูแลนะครับกินข้าวก็ไม่ต้องจ่ายตังค์มีคนมาจ่ายให้เสร็จ FC เจอน้องชายท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วย น้องชายพี่แป๊ะผบ.ตร.นะ FC ตัวยงผมเหมือนกันครับ นะทั้งผบ.ทั้งน้องชายนี่ก็มากันครับมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันเมื่อวานนี้ก็มากันหมดน้องชายพี่แป๊ะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มากันก็กราบขอบพระคุณ FC ที่เข้ามาทักทายถ่ายรูปกันนะครับ ก็วันนี้ก็คงแค่นี้เดี๋ยวผมต้องเข้าไปว่าความแล้วที่ศาลชลบุรีใครว่างก็แวะมาหาอาจารย์ได้นะอยู่วันนี้ก็พรุ่งนี้ นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ